สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับสล็อตโรม่านะครับผม วันนี้ผมพกทุนมา หนึ่งพัน บาทนะครับ เรามาเล่นให้มันบวกกันนะครับผมวันนี้นะครับ ตอนนี้กำไรมา สี่ร้อย แล้วนะครับผม ไปกันต่อครับ อ่า องุ่นนะครับ โล่จ่ายต่อนะครับผม โอ้หมดแล้วนะครับ วันนี้ผมมาที่เบ็ด เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อ่า ไปกันต่อครับผม โห ช็อตนี้นะครับ สามร้อย นะครับ ไม่จ่ายต่อวะ เฮ้ย อ่า โล่มาแล้วนะครับ ได้ไหมเนี่ย เออ ได้มาร้อยหนึ่ง อ่า หมดแล้ว โอ้ ไปต่อครับ โล่ครับ โล่มาแล้วนะครับ แล้วก็หมดนะครับ ไม่ไหลเลยนะครับ วันนี้ โอ้ ว้าว เราจะไปกันต่อจนกว่าจะบวกนะครับ บวกสักเท่าตัวนะครับ จากทุนนะครับผม อ้าว โล่ครับ จ่ายมาสี่ร้อยนะครับ องุ่นครับ จ่ายต่อเลยนะครับ ไหลไปเลยครับผม ช็อตนี้ อ่า รอบนี้นะครับ ได้มา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วาย เฮ้ย พันสาม เดี๋ยวเดี๋ยว ลอง ลองต่อนะครับ เผื่อมันจะบวกมาอีกนะครับ เฮ้ย ไปครับผม โอ้โห เหมือน เหมือนจะจ่ายแค่รอบเดียวนะครับ อ่า จ่ายต่ เว้ย ดาบ โอ้ ไม่ตรงรายนะครับ เอาเอาเอา หน่วงทำไมเนี่ย อ่าเริ่มคืน เริ่มคืนแล้วนะครับผม นี่โล่ครับ โล่ตายนะครับ โห ไม่ได้วะ แจกันครับ ได้องุ่นต่อนะครับผม ดาบลงไหม โอ้ ไม่ลงนะครับ โอ้ โบนัส เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วนะครับ อ่า ได้มาอีกหนึ่งร้อยนะครับผม คือ เราหมุนหมดไปหนึ่งพันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ กำไรที่ได้มาเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับ ทำไมเป็นหน่วงๆวะเนี่ย เออ ไหลๆหน่อยดิวะ อ่ะ น่าจะได้ฟรีเกมนะครับผม ตอนนี้นะครับ
Mantap.
ได้โล่นะครับ โอ้ ไม่ได้ ไปครับผม โอ้โห หมดนะครับ ฟรีเกมหมดครับ ฟรีสปินหมดแล้วนะครับ ได้มาแค่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม ผมว่าผมคงต้องพอเท่านี้แล้วครับ ได้กำไรมาหนึ่งเท่าจากทุนนะครับผม สำหรับใครที่สนใจสูตรสล็อตนะครับผม ผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ แอดไลน์ตามมาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my, take, take, take my horse to the old town road.
I got the horses in the bag, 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 bag.
Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings, and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I kick on back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna.